สวัสดีด้วยนะครับผมก็กลับมากับ Dragon nest Thailand ด้วยนะครับผมก็สำหรับครั้งนี้นะครับผมมีโปรเจกต์แล้วนะครับนั่นก็คือโปรเจกต์คู่มือ Dragon nest นั่นเองนะครับผม สำหรับคู่มือ Dragon nest นะครับก็ผมจะมาแนะนำสิ่งต่างๆนะครับที่ ผมสามารถหาข้อมูลได้และสามารถเอามาบอกต่อกับเพื่อนๆได้นะครับว่าสิ่งของนี้ทำอะไรหรือว่าเราจะหาสิ่งของเนี้ย หาจากไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้นะครับผมก็จะแนะนำเท่าที่ผมรู้นะครับผมจะบอกเท่าที่ผมสามารถจะหาข้อมูลมาบอกได้นะครับอะไรต่างๆนานาที่เพื่อนๆรู้นะครับตาม part ต่างๆนะครับที่ผมจะทำคู่มือ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผม ก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับวิธีการหาเงินมีอยู่2วิธีนะครับผม โอเคสำหรับวิธีแรกนะครับเป็นวิธีขายของนะครับผมก็กด M ขึ้นมาฮะแล้วก็เอาเมาส์ชี้ที่ตรงนี้นะครับผมด้านขวาของ map นะครับมันจะเขียนว่าที่แลกเปลี่ยนไอเทมนะครับหรือว่าAction House Master Deven นะครับก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมเราคลิกไปเลยครับผม จากนั้นก็จะมาเจอคุณลุงหมวกแดงเสื้อแดงคนนี้นะฮะแล้วก็คุยกับลุงแกนะครับแล้วก็ฝากขายสินค้านะครับผมก็สินค้าพวกนี้เนี่ยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่ เป็นกรอบสีส้มนะครับคือกรอบสีส้มเนี่ยจะขายได้ราคาดีนะครับถามว่าพวกนี้เนี่ยไปหามาจากไหนนะครับของพวกนี้เนี่ยมันหาได้จากหลายวิธีนะครับผมลงดัน star ก็คือ ดัน star เนี่ยมันจะเป็นดันที่เราจะเก็บแต้มนะครับเราก็จะได้แต้มมาเนี่ยไปแลกชุดพอเราไปแลกชุดได้เนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเอามาแพ็คแล้วก็ เอาลงขายได้เลยนะครับหรือว่าเราจะไปหาของตามดันต่างๆนะครับผมก็แล้วแต่นะครับว่าดันไหนจะของดีหรือของไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำเนี่ยหาของที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือ ให้หาของเลเวล93นะครับหรือว่าไปลงดัน93นะครับผม หรืออาจจะไปลง nest นะครับก็อาจจะเป็น nest เสือบิน nest Ice Dragon nest อะไรก็ได้ครับที่เราสามารถลงไปแล้วเราได้ของมาดีๆนะครับผมเราก็สามารถ นำของสิ่งนั้นเนี่ยมาขายได้นะครับผม แล้วก็วิธีต่อไปนะครับเป็นวิธีการดูราคา rate ราคามากสุดว่าเท่าไหร่แล้วก็น้อยสุดว่าเท่าไหร่นะครับ วิธีก็คือเราคลิกตรงที่ช่องนี้ครับช่องค้นหาว่างๆเนี่ยครับ จากนั้นครับเราก็ทำการเอาเมาส์มาชี้ใน กระเป๋าของเรานะครับสิ่งของอะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะครับกดชิปค้างกดคลิกซ้ายหนึ่งทีแล้วกดค้นหาครับอันนี้คือไม่มีอันไหนไม่มีมันจะขึ้นว่าไม่มีเลยนะครับ กดชิปค้างคลิกซ้ายนะครับแล้วก็ทำการค้นหา ทีนี้เราก็จะรู้แล้วครับว่าคุณสมบัติของเจดของเราเนี่ย Dragon Jade ของเราเนี่ยจะสามารถขาย rate ราคามากสุดเท่าไหร่ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็ดูจากอันนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะขายด้วยราคาของตลาด เป็นราคาการลงทะเบียนนะครับ ราคาการลงทะเบียนคือยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ก็คือผมจะทำการแพ็คของก่อน วิธีแพ็คของนะครับ ต้องมีตัวนี้ครับ ขออภัยสำหรับเสียง Facebook ด้วยนะครับผม <laughs> ก็อันนี้นะฮะ เป็นเหรียญสีแดงๆนะครับผม ก็มันเอาไว้แพ็คนะครับ แพ็คสิ่งของขายนะครับ มันจำกัดเวลา 24 ชั่วโมง ก็คือ 1 วันนั่นเองนะครับ กดคลิกขวาครับ ทีนี้นะฮะ แล้วก็คลิก jade หรือสิ่งของที่จะเอาไปขายนะครับ เอาลงไปเลยนะครับ มันก็จะใช้วัตถุดิบในการผนึกสามัญนะครับ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ใช้ไม่เหมือนกันนะครับผม ไม่ดิ เขาเรียกว่าใช้จำนวนไม่เหมือนกัน ถูกแล้วนะครับ <laughs> ขออภัยด้วย อย่างเช่นผมจะขายตัวนี้นะครับ ผมก็ผนึกไปเลย 3 อันนะครับ ก็จะขึ้นตาผนึกแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าให้ดู ปั๊บ โอเค พอแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการคุยกับลุงอีกทีนึงนะครับ ไปที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนไอเทม เมื่อกี้ผมเห็น rate ราคามาตั้งแต่ 40 ถึง 99 นะครับ ทีนี้เราจะทำการดูราคาฝากขายที่เขาตั้งไว้ให้อยู่แล้วนะครับ กดที่ขวาครับ ก็คือ 40 rate สุดคือ 40 ถ้าจะขายนะครับ ก็พิมพ์ไป 40 เลยนะครับผม ถามว่าเสียค่าภาษีอะไรไหมในเกมนะครับ ก็เสียอยู่แล้วนะครับผม ถ้าสมมติว่าขายของได้นะครับ ก็จะรวมจำนวนไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือราคาขาย อย่างสมมุติว่าเราขายไป 40 ทอง ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเลข 40 ทองนะครับ จำนวนรวมก็คือ 40 ทองนะครับ อันนี้คือค่าขาย ค่าขายก็เหมือนภาษีทั่วไปอะครับ อย่างที่ว่านะฮะ ก็เดี๋ยวมันจะคิดคำนวณออกมาเองครับว่าเท่าไหร่นะครับ อย่างสมมุติว่าผมขายไปสัก 40 นะครับ 40 ทอง ซึ่งผมจะเสียภาษีเนี่ย 1 ทอง สมมุตินะ ก็จะเหลือ 39 ทอง ก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับ จำนวน นี้เราก็กดรวมไปครับ เราก็จะได้แค่ 39 ทอง แค่นั้นเองนะครับผม วิธีหาตังในแบบที่2นะครับ ก็คือกด M ขึ้นมาครับผม เปิดแผนที่นะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับ เป็น quest รายวันครับผม ก็จะเป็นจุดสีเขียวๆแบบนี้ครับ เป็นตีเขียวๆแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ให้เราคลิกไปที่รูปเสื้อตรงนี้เลยนะครับผม มันจะมีเขียนอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็คลิกไปเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ มันโหลดอยู่ โอเค เมื่อเรามาถึงนะครับ อย่ามายืนบังอะไรเยอะ <laughs> เมื่อเรามาถึงนะครับ เราเจอกับผู้หญิงคนนี้นะครับผม ซึ่งผมจะเรียกเขาว่าไงดีอะ เรียกว่าผู้หญิงในชุดผ้าคลุมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไงดีนะฮะ เพราะว่าดูจากการแต่งตัวของเขานะฮะ เป็นเหมือนผ้าคลุม ก็คือจะเป็น quest รายวัน เรากดคุยเลยครับผม ทีนี้เลือกมาที่ quest นะครับ จากนั้นก็เลือกรับ quest ทั้งหมดนะครับ quest แต่ละ quest เดี๋ยวผมกดให้ดูครับว่ามันได้อะไรมั่ง เราก็จะได้นี่ครับ ก็คือ Golden Gift Golden Curve หรือ Golden Key ไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วย แต่ที่ผมเรียกกันในภาษาธรรมดาคือดวงตาแห่งแชงกิล่านะครับ <laughs> ก็คือจะเรียกแบบเป็นชื่อเฉพาะเจาะจงนะครับ จะได้แบบว่าเวลาคุยกันเนี่ยมันจะได้จำได้นะครับ ว่าเฮ้ยมันคืออะไร มันคือสิ่งของอะไรนะฮะ เพื่อนๆมักจะมีชื่อเรียกสิ่งของพวกนี้อยู่แล้วนะครับผม ก็ให้ทำการรับ quest ไปครับผม เท่าที่จะสามารถรับไปได้นะฮะ เมื่อเรารับ quest เสร็จแล้วนะครับผมก็วิ่งมาที่หน้ากระจกแตกตรงนี้นะครับ จะเห็นอยู่ คือก็ใกล้กับผู้หญิงคนเมื่อกี้แหละนะครับ จำไอ้มังกรตัวนี้ได้ใช่ไหมครับ โอเค ก็เห็นหัวอยู่เหลือบๆ <laughs> โอเค พอเราเข้ามานะครับ เราก็เลือกที่อันแรกเลยนะครับผม แล้วก็ทำการกดตกลงไปเลยครับ โอเค ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อยู่ในส่วนของ จะเรียกว่าไงเดีย เป็นชุมชนละกัน ชุมชนเล็กๆละกันนะครับผม ก่อนที่จะลงดันนะฮะ โอเค ทีนี้เรากด M ขึ้นมาครับ เลือกที่แมปฝั่งด้านซ้ายนะครับผม มันจะมีเขียน quest ไว้อยู่ครับ สังเกตฮะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ ปึ๊บ โอเค นะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าไอ้ quest นี้มีกี่อัน กี่อัน กี่อันนะฮะ ทีเราก็ไปเลยครับผม คลิกไปเลยฮะ แล้วก็ลงดันไปทำเลยนะฮะ ซึ่งดันแบบนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม ยิ่งเราทำยากแค่ไหนนะครับ เราก็จะได้EXP Hero มา EXP Hero คืออะไร เดี๋ยวผมเอาไว้อธิบายทีนึงนะกันนะครับ แต่ว่ามันจะได้เพิ่มค่า stack ต่างๆนะครับผม โอเค โอเค เมื่อเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการส่ง quest นะครับ ซึ่งการเล่นพาของผมเนี่ยแม่งลำบากเหลือเกินครับ ทีนี้ครับเราก็จะได้ดวงตาแห่งแชงกิล่าครับ แล้วก็เงินทองอีก6โกลนะครับผม ก็ลองเปิดกระเป๋าดูครับเนี่ยครับ ได้เงินเพิ่มนะครับ เมื่อกี้ที่ผมลงดันนะครับ สิ่งที่ผมได้ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม เป็นสิ่งของพวกนี้นะครับที่ได้มานะฮะ อันนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยมันใช้สามารถแลกของได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรใช้ได้แล้วนะครับผม คือมันไม่สามารถเอาไปแลกได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กิจกรรมของมันนะครับ แต่ว่าจะสะสมเก็บไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผม หรือว่าจะเอาไปขายนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกเอาไปขายซะมากกว่านะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับ แถมไปด้วยเลยก็คือดวงตาแห่งแชงกิล่านะครับ ที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย แลกอะไรได้บ้างนะครับ กดคลิกนะครับผม แล้วก็เลือกอันแรกนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็ดูนะครับว่ามันใช้จำนวนกี่อันนะครับในการแลก แล้วก็ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับผมในการแลกด้วยเหมือนกันนะฮะ อย่างของพวกนี้นะครับก็ต้องใช้ทั้งดวงตาแห่งแชงกิล่านะครับ แล้วก็ใช้เงินอีกเท่าไหร่อ่ะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สิ่งของว่าบางอย่างเนี่ยจะใช้แค่โกเดียว บางอย่างเนี่ยจะใช้แค่ดวงตาเนี่ยเอาไปแลกเฉยๆนะครับ แต่บางอย่างเนี่ยจะใช้เงินที่น้อยหรือว่ามากก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของที่เราอยากจะแลกนะครับผม ขึ้นอยู่กับของด้วยว่าของแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้อะไรในการแลกแค่นั้นเองนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับ Dragon nest คู่มือวิธีการหาเงินนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสิ่งต่างๆหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องไมค์ช็อตทั้ง อะไรที่หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้พร้อมนะครับหรืออาจจะมีเสียงแทรกหรือมีอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับความผิดพลาดครั้งนี้นะครับผมแต่ว่า จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับโอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อติดตามช่องนี้ต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่ มีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการหาเงินนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับจะได้บอกเพื่อนๆต่อไปได้นะครับว่าการหาเงินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2วิธีนี้นะครับมันอาจมีวิธีอื่นอีกนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม